<laughs> จะช่วยข้าด้วย ไม่ต้องกลัว ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าในตอนนี้หรอก ข้ายังอยากให้เจ้าส่งข้อความจากข้าถึงพวกเขาให้หน่อย บอกเจ้าชวนแล้วก็ซิวหยานให้ด้วย ว่าให้ล้างคอรอข้าได้เลย ข้าจะไปหาพวกเขาในเร็วๆนี้ ฮะก็กี่เลือด ใครมันกล้าบุกรุกพระราชวังในเวลาดึกดื่นเช่นนี้แสดงตัวมาซะ ข้าเอง สบายๆชิวๆน่าเจ้าให้ข้าผ่านไปได้หรือไม่น่ะ ฝ่าบาททรงเสด็จเข้าบรรทมแล้ว ไม่ควรถูกรบกวน การปรากฏตัวในห้องของฝ่าบาทในเวลายามวิกาลเช่นนี้ทำให้ข้าสงสัยเจ้ามากขึ้นไปอีก นี่ข้าเป็นคู่สมรสตามกฎหมายขององค์จักรพรรดินีของเจ้านะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่ข้าจะอยากเข้าไปในห้องของเมียข้าน่ะ เจ้าต้องการอะไร เดี๋ยวข้าจะไปแจ้งให้ฝ่าบาทรับทราบเองในตอนเช้า นี่ข้าจะไปในตอนเช้าได้ยังไงกันเล่า เจ้าจะให้ข้าเข้ารอพบในตอนเช้าเนี่ยนะ เจ้านี่มันน่าเบื่อจริงๆเลย จะว่าไปแล้วเจ้าเฉินไห่นี่มันแต่งงานแล้วยังนะ ไม่เข้าใจวัยรุ่นซะเลย ฝ่าบาททรงหลับไปแล้วล่ะ เจ้าจะไม่มีวันได้เข้าไปหรอก ตราบใดที่ข้าน่ะเฝ้ารักษาการอยู่ ปรมาจารย์เฉินเจ้าคะฝ่าบาทบอกให้ข้าน่ะพาท่านสุภาพบุรุษท่านนี้เข้าไปนะคะ ผ่านฉลุย ข้าบอกแล้วยังไงเล่า หลัวหลี่น่ะหลับไม่ลงหรอกนะ ถ้าไม่มีข้าคอยนอนกอดอยู่เคียงข้างน่ะ โหย ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหมน่ะ แน่นอน บาดเจ็บตรงไหนน่ะ ในหัวใจของข้าน่ะ มันกำลังหดหาย จากการที่เราน่ะ อยู่ห่างกันยังไงเล่า เจ้าไม่เบื่อที่พูดอะไรแบบนี้บ้างเลยหรือไงน่ะ นี่มันเพิ่งจะผ่านมาแค่ครึ่งวันเองนะ ก็ข้าน่ะอยากจะอยู่กับเจ้าตลอดเวลาเลยนะ ทุกชั่วโมงทุกนาที แต่ก็มีคนคอยสอดเข้ามาเป็นกขอคอตลอดเวลา นี่เจ้าน่ะ ก็ได้กอดข้าแล้วนี่นะ ยังจะอยากได้อะไรอีกฮะ ไม่มีอะไรที่สุขใจเท่ากับการได้กอดข้าแล้ว รู้ไว้ซะด้วย แล้ววันนี้เจ้าได้อะไรมาบ้าง อ๋อเจ็บนะข้าขอโทษ แต่ก็ได้เบาะแสบางอย่างที่เกี่ยวกับตระกูลหลีมาด้วยละ ข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าความสัมพันธ์ของตระกูลหลี่กับราชวงศ์ในอดีตน่ะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร แต่ข้าจะส่งคนออกไปตรวจสอบเรื่องนี้อีกที ถ้าเช่นนั้นก็ถือว่าปิดคดีได้แล้วสิ นั่นหมายความว่าข้าน่ะ จะได้รับรางวัลแล้วใช่ไหม ข้า โอ้ วันนี้เจ้าน่ะ จะเป็นฝ่ายเปิดก่อนอย่างนั้นเหรอ ลุกหนักจังเลยนะเมียข้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่เจ้า ตัวร้อนจีเลยนี่นะ เป็นไข้อย่างนั้นเหรอ ไปตามหมอหลวงมาซะ ฝ่าบาททรงประชวรหนัก กระหม่อมจะสั่งยา 2-3 เม็ดให้ฝ่าบาททาน นี่เป็นเหตุฉุกเฉิน แต่ก็น่าจะเพียงพอที่จะลดไข้ฝ่าบาทได้ ฝ่าบาททรงป่วยเป็นโรคอะไรอย่างนั้นหรือ ท่านหาสาเหตุไม่เจออย่างนั้นหรือ ข้าเรียนแพทย์มาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่เคยเจอรูปแบบชีพจรเช่นนี้เลย ข้าเกรงว่า ข้าคงจะไม่สามารถระบุสาเหตุของโรคนี้ได้ เจ้าอาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้สำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุด เป็นไปได้ยังไงกันน่ะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน กลุ่มเทพเจ้าแห่งการเต้นรำพวกนี้น่ะ เชื่อถือได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ คนจากหนานหมันจะจัดการกับจักรพรรดินีท่านนั้นได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ผู้นำที่เหลืออยู่ของราชวงศ์ยุคก่อน เจ้าชวน เนื่องจากว่าจักรพรรดินีครอบครองพลังมังกรอยู่ จึงมีการยุ่งยากเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป นางก็จะหายไปเช่นกัน นางจักรพรรดินั่น มีผู้นำที่เป็นกบฏ ขณะที่ข้ามีเจ้า ในที่สุดแผ่นดินนี้ ก็จะกลับสู่เจ้าของของมันแล้วใช่ไหม ซิวหยาน แน่นอน อาณาจักรนี้น่ะ จะกลับมาเป็นของเจ้า
อาจารย์นั่งสมาธิมานานกว่า1 เดือนแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันได้ยินเสียงของอาจารย์หัวเราะด้วยแล้วเมื่อคืนนี้นะตามคาดเลยฮะ สมกับเป็นอาจารย์จริงๆทำเรื่องน่าเบื่อแบบนี้ยังอารมณ์ดีได้ขนาดนั้นน่ะ พวกเรานี่ยังฝึกฝนกันไม่พอจริงๆฮะ
ใช่ใช่ โอ้โห เจ้าโง่ทั้งหลาย เพราะว่าจิตใจของพวกเจ้านะยังไม่แจ่มแจ้งมากพอนะสิ ข้านั่งที่นี่ทั้งวันทั้งคืนเพื่อดูดซับพลังวิญญาณอันสูงสุด นะโมอมิตรพุทธดูเหมือนว่าศรัทธาของข้านั้นยังขาดอยู่จริงๆแฮะ บึ้มบาราก้าโอ้ขาวโอโม ข้าควรฝึกต่อไปอีกสัก 2-3 วัน <laughs> อาจารย์กงเหวิน อ๋อทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดศีลเลยนะ ประพฤติตัวอยู่ในศีลตลอด ไม่เคยมีเรื่องหมกมุ่นเรื่องกามอะไรเลย ข้ายังไม่ถูกพลังแห่งความเหงียนครอบงำนะ ข้าศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาโดยตลอด ยังไม่ทันพูดอะไรเลย มากับข้าซะ ข้าอยากให้เจ้าช่วยน่ะ โอ๊ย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  มึงหิ้วกูเป็นถุงกับข้าวเลยนะ อาจารย์ การคาดการณ์ของเจ้าน่ะแม่นยำแล้ว นางไม่ได้ป่วย แล้วก็ไม่ได้โดนวางยาพิษด้วย แต่นี่นะคือคาถาสังหารของหมอผีนานมัน ข้าจะไปฆ่าพวกมันให้หมดในตอนนี้เลย เดี๋ยวก่อน อย่าทำอะไรบุ่มบามฉุนเฉียว มีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง ฝ่าบาทจะสิ้นพระชนเร็วขึ้นไปอีก ใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม เจ้าหมายความว่ายังไงน่ะ ตามบันทึกแล้วน่ะ มีเพียงแค่ทางเดียว ที่จะสามารถสังหารผู้ที่มีชะตากรรมของผู้ปกครองได้ ข้าเคยเห็นในหนังสือโบราณของเผ่านานมัน มันถูกเรียกว่าศิลปะแห่งการบีบบังคับของมนุษย์ ข้าคาดว่าพวกนั้นน่ะได้เขียนคาถาอาคมพิเศษไว้ทั่วร่างของนักรบหนานมัน แล้วก็เมื่อนักรบผู้นั้นตาย ความเกลียดชังและความโกรธที่สะสมมาจะเติมเต็มคำสาปแช่ง ยิ่งมีคนถูกทิ้งให้ตายนอกอาณาจักรมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้ฝ่าบาทน่ะทรงประชวรมากยิ่งขึ้น น้อยนั่นน่ะไม่ได้จำกัดเพียงแค่เจ้าเท่านั้น จะรวมถึงกองทัพของเมืองต้ากันทั้งหมดด้วย แล้วเราจะออกเคลื่อนไหวยังไงแล้วเนี่ย อย่างที่คิดเอาไว้เลยซิวหยานเจ้านั่นน่ะเป็นเพียงคนเดียวที่คิดแผนชั่วร้ายเช่นนี้ได้ ข้าเองก็มีแผน แต่ไม่แน่ใจว่าฝ่าบาทน่ะจะทำตามหรือไม่ มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ การสละราชสมบัติแล้วยอมจำนนซะ ไม่เพียงแต่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตนอกอาณาจักรเท่านั้น แต่เมื่อมีพวกเจ้าอยู่ข้างๆ พวกนั้นน่ะก็ไม่กล้าที่จะแตะต้องตัวฝ่าบาทหรอก นี่ตาเฒ่าเอ้ย แผนนี้น่ะใช้ไม่ได้ผลหรอก หลัวหลี่น่ะไม่ยอมทำเช่นนั้นแน่ ถ้าเจ้าคิดแผนบ้าๆแบบนี้ขึ้นมาอีกแล้วก็ข้าจะเผาหนังสือ18บวกของเจ้าให้หมดเลย เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เลือดของคนในกองทัพต้ากันน่ะข้าไม่อยากเสียสละใครไปเลยแม้แต่คนเดียว เป็นไปอย่างที่คิดเลยฝ่าบาท คิดไว้แล้วเชียวว่าท่านน่ะจะต้องห่วงใยทหารในอาณาจักรเช่นนี้
ยิ่งไปกว่านั้นน่ะ เงินเดือนของผัวข้าน่ะข้าเจียดเอาเงินจากคลังหลวงไปเลี้ยงเขานะ ถ้าข้าไม่ได้เป็นจักรพรรดินีแล้วล่ะก็ข้าก็จะให้เงินเดือนผัวข้าไม่ได้ ข้าไม่มีวันยอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นหรอก
ที่รักจ๋า ลองคิดถึงเรื่องทหารที่ชายแดนสักนิดเถอะ ข้าจ่ายค่าใช้จ่ายของตัวเองได้นะ
นี่เจ้าช่วยข้าหน่อยสิ ส่วนของข้าน่ะยังไม่เข้ามาในบัญชีเลย ของวันนี้น่ะ
ฝ่าบาททรงดูแลร่างกายตัวท่านเองก่อนเถอะขอรับ ปล่อยเรื่องบัญชีเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ฉันคิดแผนดีๆได้แล้ว แต่ข้าน่ะอยากให้หลัวหลี่น่ะเข้าร่วมด้วยนะ
มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าต้องการให้ข้าเข้าร่วมด้วย ให้ข้าทำอะไรน่ะ
ท่านอาจารย์ มันจะได้ผลหรือไม่ ถ้าข้าช่วยหลัวหลี่เพื่อปกป้องชะตากรรมของผู้ปกครองโดยตรง มันก็เป็นไปได้อยู่นะ แต่ชะตากรรมน่ะจะแบ่งออกเป็นสองคนได้ยังไงกันน่ะ จริงๆแล้วน่ะ ในบางครั้งน่ะสองคนก็สามารถประสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะ เฮ้อ ท่านชาแมนครับ ท่านชาแมนเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ เฮ้ยทุย ชาวต้ากันเก่งกาจกว่าที่คิดมาก ข้าคิดว่าพวกเขาน่ะอาจจะจู่โจมคำสาปข้าโดยตรง โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตผู้ใด นี่มันแปลกมาก ทำไมมันถึงยังไม่จบสิ้นล่ะ พลังคำสาปนี่มันค่อยๆโจมตีย้อนกลับเข้ามาเรื่อยๆ ยังไม่หยุดยั้ง หรือว่าเจ้าผู้นำกองทัพกบฏนั่นสามารถจู่โจมคำสาปได้ เจ้าหมอนั่นนี่มีอำนาจเหนือทุกอย่างจริงๆเหรอเนี่ย นี่มันทำให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกมาดูกันซิว่าเจ้าน่ะจะทนไปได้อีกนานแค่ไหน ว้าวเฮ้อพลังช่างรุนแรงเหลือเกินมันทำอะไรกัน
อีกแล้วเหรอครับท่านท่าทางจะรุนแรงถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องมาก
ว้ารุนแรงเหลือเกิน
โอ้โหแรงขนาดนั้นเชียว โอ้ท่านปรมาจารย์ชาแมน
เฮ้อในที่สุดก็จบสักทีโชคดีที่ข้ายังใช้คำสาปได้อยู่ว่าแต่ว่ามันทำอะไรลงไปกันแน่นะเมื่อกี้ ถ้าคิดในเรื่องนี้แล้วซิวหยานคงจะเตรียมการทุกอย่างเอาไว้ตอนที่เจ้าชายลำดับที่3มาที่เมืองหลวงพอลองคิดดูแล้วเจ้านั่นน่ะเป็นคนที่ดูมืดมนมากกว่าที่คิด รู้สึกยังไงบ้างน่ะ
ก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะแต่ข้าอยากพักสักหน่อยน่ะ
ในที่สุดข้าก็จัดการมันด้วยพลังของข้าได้แล้วดูเหมือนจะเป็นประโยชน์นะแต่เสียดายที่ข้าน่ะยังไม่สามารถขจัดคำสาปได้หมด เนื่องจากเจ้าน่ะยังรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเดินเล่นรอบๆเจ้าจะได้ไม่เครียด
เจ้าดูมีความสุขมากเลยนะตอนที่ทำเรื่องนั้นน่ะ
จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่าตอนนี้เจ้าน่ะตกอยู่ในอันตรายนะข้าจะมีความสุขได้อย่างไรกัน
เจ้าโง่เอ้ยข้ารู้ว่าเจ้าน่ะเป็นคนที่กังวลกับเรื่องแบบนี้มากที่สุดแล้วแล้วเจ้าก็มักจะทำตัวไม่แยแสอยู่เสมออีกข้าเองก็ต้องพักผ่อนมั่งบางทีแล้วอาจจะต้องพึ่งพิงเจ้าบ้างแต่ข้าจะทำให้เจ้ากังวลอยู่กับข้าตลอดไม่ได้หรอกนะข้าควรทำตัวน่ารักน่ารักบ้างสักครั้งดีไหม ยังไงก็ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยด้วยถ้าอย่างนั้น
พี่สาวหลัวลี คือว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่น่ะ
ทำอะไรกันง่ะ ข้าได้ยินเสียงแปลกๆมาจากตำหนักของท่านน่ะมันร้องว่าอีคืออีคืออีตายอ่ะข้าคิดว่ามีคนบุกรุกซะอีกแต่ว่าเมื่อไปถึงประตูแล้วน่ะเสียงก็หยุดลงเลยล่ะเกิดอะไรขึ้นง่ะ
ใช่แล้วพี่สาวหลัวหลี่ของเจ้าน่ะกำลังต่อสู้กับโจรอยู่น่ะเมื่อกี้น่ะก็เลยมีเสียงโครมครามน่ะ หลังจากที่ข้าทำภารกิจเสร็จแล้วไม่แน่นะคืนนี้น่ะข้าอาจจะโดนเตะออกจากเตียงเลยก็ได้เริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปน่ะ
น่าสงสัยจังเลยประเดี๋ยวก่อนนะมันดูแปลกๆนะพวกท่านน่ะไม่ได้ปิดบังอะไรจากข้าใช่ไหมะข้าขอสืบหน่อยสวมบทเป็นยอดนักสืบจิ๋วคอตวย
เดี๋ยวก่อนนะมันดูออกง่ายขนาดนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างเจ้าน่ะเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรจะรู้เรื่องแบบนี้นะมันยังไม่ถึงวัยของเจ้าน่ะ
แหยิ่งพูดแบบนี้ข้ายิ่งสกกระใส ว่าแต่ว่าท่านเจ้าของบ้านท่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไรน่ะข้าหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวท่านพี่หลัวหลีต่างหาก
เจ้าหมายความว่ายังไงน่ะ
ท่านพี่หลัวหลีทำไมข้ารู้สึกมองเห็นคำสาปอาคมอะไรบางอย่างกำลังล้อมรอบตัวท่านล่ะ
นี่เจ้ามองเห็นด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยเจ้ารู้ได้ยังไงกันน่ะพวกเราน่ะปิดบังเรื่องนี้จากทุกคนเลยนะแต่ทำไมเธอถึงรู้ได้ล่ะ
<laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้ารู้สึกว่าตัวเองฉลาดน่ะแล้วก็ได้รับคำชมจากท่านน่ะสุดยอดไปเลย300 IQ
ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีดีแค่ไอ้นั่นใหญ่อย่างเดียวสินะ นี่เจ้ารู้จักวิธีการปลดมนต์สะกดหรือไม่
ข้าคิดว่ามันน่าจะเปล่าประโยชน์นะแต่อย่างน้อยนางก็มีจิตใจที่ดีขอบคุณนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้าจะต้องปลอดภัยแน่นอนนอกจากนี้เมื่อครู่น่ะนางก็ทำให้ข้านึกออกแล้วละอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเจ้าได้น่ะ พวกเขาจะต้องปกป้องเจ้าหมอผีนั่นให้ปลอดภัยอย่างแน่นอน แล้วก็ใช้ทหารเป็นเบี้ยสังเวย รูปแบบการป้องกันนี้แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าพวกนั้นน่ะรวมตัวกันอยู่ที่เทือกเขาทางตะวันตก และที่ตรงนี้ตรงที่ที่มีทหารเฝ้ารักษาการอยู่คือหุบเขาป่าเถื่อนซึ่งมีทางออกทางเดียวแล้วก็ยังเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดอีกด้วย ระยะทาง 1,000 ไมล์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ความสูง 3,400 เมตร ทฤษฎีพีทาโกรัสตรีโกณมิติไอน์สไตน์การสอบเข้ามหาลัย3ปีแล้วก็สอบเบสิกเบื้องต้นอีก2ปีทำให้ข้ารู้เรื่องนี้จากการช่วยเหลือของเจ้าทำให้ข้ารู้ตำแหน่งของเจ้าชาแมนแล้วแน่นอนตรงนี้ ในที่สุดชีพจรของเจ้าก็กลับมาเป็นปกติแล้วแต่พวกเรากำลังพูดถึงผู้นำกองทัพกบฏนะใครจะรู้เล่าว่าเจ้านั่นน่ะกำลังทำอะไรอยู่ ฮะ นี่มันหอกของกองทัพหลวงนี่นะมันถูกขว้างมาไกลถึง 1,000 ไมล์เลยหรือดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้านั่นต่ำไปแฮะ ท่านนี่ช่างเป็นศัตรูที่เจ้าเล่ห์มากเลยนะท่านผู้นำ เจ้าเป็นยังไงบ้างน่ะ ข้าไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นแหละ ดูเหมือนว่าหอกที่ข้าขว้างไปน่ะ มันจะยังไม่สามารถสังหารเจ้าชาแมนนั้นได้หรือเปล่านะ หรือว่าข้าขว้างองศาผิดไปอย่างนั้นเหรอ ทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้ข้าเดิมพันทุกอย่างไปกับหอกนั่นแล้ว
ท่านผู้อ่านที่กำลังอ่าน manhwa เรื่องนี้ ถ้าเป็นพวกท่านจะทำยังไงต่อไปเหรอ ได้โปรดบอกข้าหน่อยได้ไหม ลมฟ้าดินอากาศขอให้เทพแห่งผู้อ่านทุกท่านช่วยบอกเราด้วยเถิด
ทำไมเจ้าถึงเลือกวังนี้ล่ะ มาเต้นรำมนต์ขอพรอะไรตรงนี้น่ะ
เพราะว่าข้าน่ะต้องการยืมพลังความแข็งแกร่งจากสายเลือดมังกรของต้ากันยังไงล่ะ ตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วน่ะ มันก็คือที่นี่นั่นแหละ ที่ที่มีสายเลือดของมังกรต้ากันกบดานอยู่น่ะ ไอสถิตพลังมันอยู่ที่นี่ เจ้าทั้งสองคนน่ะ นอนลงไปที่พื้นซะ แล้วก็เอามือประสานกันไว้ ข้าทำได้แค่ครั้งเดียวนะ พิธีขอพรนี่น่ะ เพราะอย่างนั้นน่ะ ต้องทำให้สำเร็จนะ โอมอาชงเชงชาชงเชอาชงชงแช่เชงโชอาชา
ฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมร่างกายของข้าถึงออกมาจากร่างล่ะ ที่ยายซิลลี่สาปให้ข้าตายอย่างนั้นเหรอ รีบกลับบ้านไปดูดีกว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เร็วมาก นี่น่ะเหรอ คือความเร็วของวิญญาณน่ะ ข้ามาถึงในพริบตาเลย ตอนนี้ร่างของข้าเป็นวิญญาณ แสดงว่าข้าก็สามารถทะลุกำแพงได้ใช่ไหม หลัวหลี่น่ะชอบห้ามข้าน่ะไม่ให้ดูอะไรในตู้นี้ตลอด ข้าอยากจะรู้จนแย่แล้วเนี่ยว่านางน่ะซ่อนอะไรดีๆเอาไว้ข้างในกันแน่ อุ๊ยตายแล้ว <laughs> จดหมายรักพวกนี้นี่เอง ใช่อันที่ข้าให้เมื่อก่อนไหมนะ ของขวัญมันก็อยู่ในนี้เช่นกัน มันก็ไม่แปลกหรอกนะ ที่นางจะไม่ให้ข้าดูน่ะ นางก็ยังดูน่ารักเหมือนเมื่อก่อนเลยนี่นะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่มัน ซีมาโมกะซาตราโกโบ ผิดเรื่องแล้วโว้ย นี่มันหลุดมาจากเรื่องอะไรวะ เป็นสัญญาณให้ข้าตามเจ้าไปหรือเปล่านะ ที่นี่นี่เอง สถานที่ที่เจ้าชาแมนชั่วนั่นพำนักอยู่สินะ โถ่เอ้ย ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้านั่นน่ะ จะทำให้อาการของข้าแย่ได้ถึงขนาดนี้ ข้าจะไม่มีวันยกโทษให้กับนางจักรพรรดินีนั่นแน่นอน ข้าเกรงว่าเจ้าน่ะจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรนะสิ ดาบผ่ามนุษย์ เฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันนะเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็ใครก็ได้เข้ามาช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผ่าจิตวิญญาณ การผ่าของข้าเพื่อแลกกับการล้างคำสาปของภรรยาข้าคงจะไม่ใช่การแลกเปลี่ยนที่แย่อะไรใช่ไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ซิวหยานเองเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แต่ว่าข้าต้องไปแล้วละ เหมือนว่าเวลาจะหมดแล้ว ท่านผู้นำ ไว้รอบหน้าข้าจะกลับมาหาเจ้านะ ชาแมนนี้ตายแล้ว เป็นไปตามคาดท่านผู้นำ ท่านนี่ มักจะมีความสามารถที่ทำเรื่องน่าเหลือเชื่อให้สำเร็จได้ตลอดเลยนะ เหมือนดังเช่นเคย ดูเหมือนว่าตบแล้วจะได้ผลแฮะ ช่วยให้ข้าฟื้นขึ้นมาได้ทันทีเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นขึ้นมา วิญญาณของเจ้าน่ะออกจากร่างไปหรือเปล่าน่ะ เมื่อกี้ตัวเจ้าเย็นมากเลยนะ เจ้าพูดถูกจริงๆด้วยแฮะ ข้าน่ะมีสายเลือดมังกรของต้ากันอยู่ เขาบอกว่าข้ากับเจ้าน่ะเป็นคู่ครองกัน ราวกับกิ่งทองใบหยกที่สวรรค์ส่งมาคู่กันน่ะ แล้วมันก็จะสมบูรณ์คอมพลีทมากขึ้น ถ้าเกิดว่าข้าน่ะได้เป็นจักรพรรดินีของเจ้า ในขณะที่เจ้าน่ะครองบัลลังก์ในฐานะจักรพรรดิน่ะ โอ้ ถ้าอย่างนั้นน่ะข้าต้องเรียกเจ้าว่าเจียหลีจากฮาเร็ม 3,000 คนหรือเปล่าน่ะ ต้องทำแบบนั้นหรือไงน่ะ เจ้าจะได้ไม่ว่างน่ะ เฮ้ๆอย่าโกรธกันเลยนะ ข้ายังพูดไม่จบเลย ข้าได้ไปที่ชายแดนหนานมันมาด้วย แล้วก็ได้ฆ่าเจ้าชาเมนตัวนั้น ที่มันร่ายคำสาปใส่เจ้าน่ะ เลิกฝันกลางวันได้แล้วนะนี่เจ้ายังตื่นไม่เต็มที่หรือเปล่าน่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าข้าสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้น่ะ ข้าควรจะได้รับรางวัลอะไรสักหน่อยหรือเปล่านะ หรือไม่ก็บางทีข้าอาจจะได้ศึกษาเกี่ยวกับจักรวรรดิก็ได้ หยุดล้อเล่นได้แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้วจริงๆนะ ต้องขอบคุณหลี่ซิ่วมากเลย ไปที่ห้องครัวหลวงกันเถอะ ข้าจะให้พวกเขาน่ะทำอาหารสัก40ไม่สิ50จานเพื่อเจ้าเลย
ไม่ไม่ไม่ข้ารับไว้ไม่ได้หรอกนะ ข้าเป็นคนที่กินน้อยน่ะ รักษาหุ่นไดเอทไดเอท
เอ๋เยตากะนี่ปฏิเสธอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าโตขึ้นเยอะเลยนะ เป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ
ข้าอยากได้โปรโมชั่นพิเศษในเวลาทั้งปีน่ะ กับการกินอาหารในเมืองไม่จำกัด กินร้านไหนก็ได้ คูปองกินฟรีแบบบุฟเฟ่ต์น่ะ ทั้งเช้ากลางวันแล้วก็ตอนเย็นด้วย แล้วก็รวมถึงส่วนของอาหารที่พ่อครัวหลวงน่ะทำให้ด้วย ขอเป็น fine dining chef's table สำหรับข้าโดยเฉพาะเลย ข้าน่ะ จะไม่เกรงใจเรื่องแบบนี้หรอกนะ จัดมาให้ข้ากินเยอะๆเลยเอาให้พุงแตกไปเลย
เฮ้ย
ตัวตนที่แท้จริงของนางน่ะ มักจะโผล่มาตอนที่พูดถึงเรื่องอาหารตลอดเลยนะ
ใหญ่นี่ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมจริงๆด้วย วันต่อมา ฝ่าบาทข้ามีข่าวดีมาบอก ดูเหมือนว่าตอนนี้น่ะ ไอ้หมอผีชาแมนของหนานหมันน่ะ ตายแล้ว
เอ๋เจ้านั่นตายแล้วเหรอ ได้ยังไงกันน่ะ ที่หลี่หยุนพูดน่ะเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
ตามข่าวจากหน่วยสอดแนมของข้า ร่างของหมอผีหนานหมันน่ะ ไม่มีบาดแผลอะไรเลย ดูเหมือนว่าเขาจะตายเพราะอากาศบางเบาน่ะเลยหายใจไม่ออก
เอาเถอะเอาเถอะจะยังไงก็ช่างเถอะ เราไปที่อื่นกันเถอะ เจ้าน่ะ เอาสมุดบัญชีมาด้วย
ฝ่าบาท แล้วต่อจากนี้น่ะฝ่าบาทตั้งใจจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่จะเปลี่ยนสถานที่ทำงานให้มันสงบสุขขึ้นซะหน่อยน่ะ ข้าไม่สามารถทำงานในห้องทรงพระอักษรได้ในอีก2-3 วันข้างหน้า ไม่เช่นนั้น ข้าอาจจะรักษาอำนาจในการปกครองเอาไว้ไม่ได้
โหยบ้าจริงๆ แม่งเอ้ย บ้าเอ้ย เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงน่ะ แผนของพวกเราน่ะ พังหมดแล้ว ที่เหลือก็แค่วิธีง่ายๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้นมันเป็นความผิดของเจ้าพวกกบฏทั้งหมด ข้าจะฆ่านางแน่นอน เมื่อข้าได้ขึ้นครองบัลลังก์น่ะ
ฝ่าบาทไม่ต้องกังวลไปหรอกพะยะค่ะ ซิวฉีได้ผ่านด่านศุลากรเข้าไปแล้ว เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เขาเข้าร่วมกับกองทัพที่กลับมาของกษัตริย์เจิ้นหนานให้เรียบร้อย
เยี่ยมเลย แอบพาเขาเข้าไปในเมืองชั้นในของต้ากันด้วยเช่นกัน คราวนี้ข้าน่ะ จะจัดการพวกมันได้แน่นอน